ไปดูลิงไหม โต
ลีโออยู่ไหนครับ
โอ้
ลีโออยู่ไหนครับ อยู่ที่ไหนนะตอนเนี้ยเราอยู่ไหนกันนะ
เอออยู่ไหนเนี่ยเราอยู่ไหนเนี่ย
เกษตรอะไรนะ
สวนเก
สวนเกษตร
สวนเกษตรสวนสยามเกษตรไดโนเสาร์
โอ้มีไดโนเสาร์เยอะแยะไปหมดเลยดูดิครับ
อืมไดโน โอ้สิงโต
สิงโต มีสิงโตใช่ไหมไหนอะไรอีก อะไรอีก มากับใครมั่ง
มา
มากับน้องพอดใช่เปล่า ไหนน้องพอดไหนน้องพอดดูอะไรดิ
แล้ว
โอ้โหน้องพอดดูอะไรลูก มาดูอะไรกัน น้องพอดมาดูอะไรกัน
อ๋อควายไปดูนู้นกับไปดูมาดูต่อโอ้ดูสาวดูสาวดูสาวโอ
พอดดูอะไรกัน มอ
้
จะดูแต่มอเหรอ นู้นเรามีไดโนเสาร์เต็มเลยนะคะ
ดูสาวก่อนมองดูที่หลังก็ได้
จังหวัดนครนายกมาเที่ยวกันได้นะคะ
จับไว้จับไว้ ยกใหญ่เลยกรุบกรุบกรุบ
จับจับไว้
ม้า
กรุบกรุบ
น้องจับไว้
จับไว้เร็ว
ตื่นเต้นม้าอย่างเดียวนะครับ
เออตึงเต้นเอา
พาไปดูไดโนเสาร์แต่ไม่ดูไดโนเสาร์
เออเร็วกรุบกรุบเร็วกรุบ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 โอ้ขี่ม้ากันใหญ่เลยเออ
กุบกับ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 น้องใส่หมวกหนูไม่ใส่ด้วยเหรอ
ใส่ใส่ใส่หมวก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 
ใส่หมวกโอ้
กรุบกรุบโอ
นี่น่ะนั่นน่ะ โอ้โห
้
น้องพอเห็นอะไรนะ
โอ้ พอระวังร่วงปล่อย
ไดโนเสาร์ตัวเบ้อเร่อเลย อันนี้ตัวอะไรนะเขาเรียกอะไรนะแบคทีโอซอรัส
ไก่ไก่ไก่
อ่ะก็ตัวเองจะล่วงอ่ะ
อ่าแบคทีโอซอรัสป่ะ
อืม
หนุนข้างหลังก็ม
อืม
ี
เดี๋ยวดิ
เต็มเลย
เดินดูดิอะไรดู
เอาลิโอ ไปไหนต่อ นู่นไปดูดิอันนู้นน่ะไดโนเสาร์ตัวนู้นน่ะไปปะ
ไดโนเสาร์ นี่ไดโนเสาร์นี่โอ้โห
นู่นตัวนู้นน่ะ
อูลา อูลาโนซอรัสเนี่ยเนี่ยมา
ไปไหมพี่โอไปแล้วนะ
พี่โอมาอ่ะพี่น้องพัดมาเร็ว
นี่พี่โอไปแล้วนะโอไปดูลูกช้างช้างเอ้ยไปดูสาวสาวไปแล้ว
ไปดูช้างเราลอกไปช้างเราลอกไป อูโนซอรัส
อูลาโนซอรัสโอ้ตัวนี้น่าจะเป็นสัตว์กินพืชแน่เลยมันไม่มีฟัน
เออเดี๋ยวดูดิเข้าไปดูดิโอเข้าไปดูดิ
ตัวใหญ่ไหมลีโอ
เข้าไปดูดิ
ใหญ่ปะลีโอ
ไปดูดิ
ตัวใหญ่ไหม
โอ้โห โอ้โหนี่ไงโอ้โหโอ้โหจับจับขามัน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 จับ
<laughs>
จับไว้ก่อนลูกจับไปจับอ๋อ
กลัวกลัวกลัว <laughs> เอากลัว
โอ้ไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้องไม่ไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัวลูกผู้ชายคนเก่งนี่
<laughs> โอ้ตัวอะไรนะเนี่ยตัวอะไร
โอ้โทโรสลัด
อ่า
โอ้
ไทโทซอรัส ตัวนี้เป็นสัตว์กินพืชนะ
โทโรสลัด
ตัวเบลอใช่ไหม
โอ้กระเป็นเนื้อ
โอ้ยคล้ายๆทีเล็กเลยแต่ไม่ใช่ทีเล็กใช่ปะ ใช่ปะ
อ๋อ เล็กเปล่า
ใช่ปะ
โอ้ตูโดไม่
ตัวอะไร
ไอ้ม้าไปดูไฟไปดู
ตัวอะไรนะ
อ๋อตูโรไซมัส
ซูโดซีอ๋อซูโด
อ๋อ
ไมมัส
อ๋อ งัวงัว โอ้งัวงัวงัวมอ
มอ ควาย
ควาย
อันนั้นมอนม
มอ อืม
โอ้ยนี่ตัวเบ้อเร่อเลย